บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์ไม่ต้องวิเคราะห์เบนซ์จัดมาให้แล้วเราเกิดเป็นนักรบต้องมีบาดแผลอย่าไปหยองอย่าไปหยองลุยกันอย่างเดียวสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ FC ท่านสวัสดีสมาชิกทุกท่านและก็สวัสดีพี่น้องจากสปป.ลาวกันด้วยครับวันนี้กลางสัปดาห์โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างที่จะเข้มข้นคับคั่งและเต็มไปด้วยความน่าสนใจไม่ต้องวิเคราะห์เบนซ์จัดมาให้แล้วในบอลกลางสัปดาห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้3คู่เน้นเน้นหนักหนักจัดเต็มระบบกันเลยเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งค่ำคืนที่โอ้โห หน้าช่องที่วางไว้ให้หอมหวานแค่คู่เดียวอย่างโบเลนดัมส่วน2คู่ที่ขมปีสายการบินแอร์เอเชีย PSV ไม่ถึงฝั่งฝันและอีกหนึ่งคู่คือสาลิกาดงนิวคาสเซิลเล่นในบ้านตัวเองแท้ๆแต่ดันแพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดไป2-0 ไม่เป็นไรครับวันนี้ด้วยโปรแกรมฟุตบอลที่มันเข้มข้นคับคั่งและเต็มไปด้วยความน่าสนใจคิดวิเคราะห์มาให้เป็นอย่างดีแล้ว3คู่จัดหนักๆจัดเน้นๆทบต้นทบดอกกันไปก่อนที่เราจะไปรับฟังรับชมหน้าช่องที่เบนจะจัดวางไว้ให้ฝากพี่ๆสมาชิกทุกท่านฝากพี่ๆ FC ทุกท่านท่านใดที่กำลังลังเลใจอยู่ท่านใดที่กำลังมองหากลุ่มครอบครัวฟุตบอลดีๆแนวทาง exclusive มากกว่าในหน้าช่องแบบนี้แนวทางที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าโลกออนไลน์แบบนี้อยากให้พี่ๆ FC ทุกท่านเปิดใจแล้วตามกันเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเบนเทพบอลการันตีความสดชื่นการันตีความหวานฉ่ำระยำใจกันอย่างแน่นอนง่ายนิดเดียวครับพี่ๆ FC ท่าน เปิดใจและก็ตามเข้ามาปัดขวาไปได้เลยใต้รูปโปรไฟล์มีคำบรรยายเล็กๆน้อยๆเสียสละเวลานิดนึงอ่านคำบรรยายและพี่ๆ FC ทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันมาเอาความสดชื่นมาเอาแนวทางที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าช่องคำว่าเปิดใจของไม่ได้บอลพี่จะไม่เสียใจไม่เสียดายและไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับปัดขวาเข้ามาใต้รูปโปรไฟล์มาเจอกันอยู่ในหมู่บ้านวันนี้โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างที่จะเข้มข้นคับคั่งและเต็มไปด้วยความน่าสนใจไม่รอช้าครับ คัดสรรคิดวิเคราะห์มาให้เป็นอย่างดี3คู่ที่จะพูดต่อไปนี้เหมือนเดิมนะครับแยกเน้นแยกเต็งการันตีกำไรแต่ถ้าชอบด้วยกันทั้ง3คู่จัดหนักจัดเต็มกันได้เลยคู่แรกตัวแรกที่อยากจะไปขอมองไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสวยจะจัดและสวยมากๆอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกก็ต้องบอกว่า วันนี้เล่นในบ้านตัวเองเจอทีมใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ตามทีภาพรวมและโมเมนตัม head to head ที่เจอกัน 3 เกมหลังสุดที่เจอกันในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นทางบาเยิร์นที่ตบทางปารีสได้ตลอด บวกกับวันนี้โมเมนตัมการที่เล่นในรังเหย้าตัวเอง บวกกับผลงานและฟอร์มการเล่น 6 เกมหลังสุดบาเยิร์นมิวนิกชนะรวด แล้วการเล่นในรังเหย้าเล่นในบ้านตัวเอง 10 เกมหลังสุด สะกดคำว่าแพ้ไม่เป็น วันนี้เจอปารีสบอกได้คำเดียวครับว่า งานสบายสวยจะจัดสวยมากๆเชียร์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกสวยจะจัดและสวยมากๆเป็นคู่แรก ไปลุยกันต่อในคู่ที่ 2 ก็ยังอยู่ที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจเขาจะกลับมาคืนฟอร์มแกร่งแล้วจะทำประตูถล่มทลายอย่างเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาก็ต้องบอกตามความเป็นจริงครับว่า 2 นัดล่าสุดถึงจะสะดุดแพ้ก็ตามที แต่เบนซ์ยังมองว่านัดนี้เจอจากทีมจากหลิงเอิงอย่างแบดภาพรวมโมเมนตัมบวกกับผลงานของฝั่งผู้มาเยือนอย่างแบดยังมองว่าถ้ามาเทียบกันปอนต่อปอนศักยภาพนักเตะบวกกับศักยภาพทีมดีกรีนักเตะแบบนี้ยังเชื่อว่าถึงบาร์เซโลนาแฮนดิแคปจะเปิดมาแบบนี้ตั้งต้นหน้าบ้านหน้าบอลแล้วมีการปรับไหลขึ้นแบบนี้ยังเชื่อว่าบาร์เซโลนาวันนี้จะเปิดบ้านถล่มแบดสวยจะจัดและสวยมากๆเป็นคู่ที่ 2 และปิดท้ายเป็นบอลนอกกระแส ที่ชอบมากๆวันนี้และชอบสุดๆอย่างวีคอมวันเดอร์เลอร์ครับ สวยมากครับวันนี้บอลนอกกระแสหนึ่งตัวที่อยากจะให้จัดหนักจัดเต็มทบต้นทบดอกแล้วใส่ไปให้ เยอะๆเลยครับ วีคอมวันเดอร์เลอร์ เจอกับแมนฟิลด์ตอนนี้กำลังเมาหมัดครับ2เกมหลังสุดในลีกยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยแถมแพ้รวดทั้ง2เกมบวกกับผลงานของวีคอมจ่าฝูงลีกวันตอนนี้ผลงานเขาน่าจะโดดเด่นมาก7เกมหลังสุดชนะรวดทั้ง7เกมมาเจอกับทีมรองบอลอย่างแมนฟิลแล้วเชื่อว่าวันนี้วีคอมสวยจะจัดและสวยมากๆครับภาพรวมกระแสภายในที่เบนซ์เจาะลึกลงไปโมเมนตัมต่างๆไหลเอ็นเอียงเจ้าบ้านอย่างวีคอมว่าวันนี้วีคอมจะเปิดบ้านเบียดชนะแมนฟิลเป็นอย่างน้อยนี่คือ3คู่ในหน้าช่องชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันแต่ถ้าชอบด้วยกันขึ้นรถและก็ตามกันมาครับบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาวีคอมวันเดอร์เลอร์สวยจะจัดเพิ่มเติม นอกเหนือกว่านี้ ตัวซุปเปอร์ VIP สายตลาดนัดของสดของหวาน เจอกันในหมู่บ้าน ปัดขวาไปได้เลย ใต้รูปโปรไฟล์มีช่องทางเข้าหมู่บ้าน เสียสละเวลานิดนึงอ่านคำบรรยาย แล้วพี่พี่ FC ทุกท่านจะเจอประตูสู่ความสำเร็จ วันนี้บอลมันเยอะ เบนซ์สัญญาจากใจเลยเอามา สัญญาเลยว่าวันนี้จะพาพี่สมาชิกทุกท่าน จะพาพี่ FC ทุกท่านประสบความสำเร็จ ผลประกอบการของเราวันนี้จะเพิ่มพูน และผลประกอบการจะเดินทางไปในทิศทางที่บวก แล้วก็จะบวกแบบช่ำๆสัญญาจากใจเลยครับวันนี้เหมือนเดิมครับ ขอให้พี่ FC ทุกท่านนะครับ ดูบอลให้มีความสุข ดูบอลให้สนุก มีผู้นำดีครับ มีชัยไปกว่าครึ่ง โชคดีมีชัย โชคชัยมีวัว